Ragnarok Landverse อีกหนึ่งตำนานที่ถูกนำมาเสริมด้วยระบบบล็อกเชน ให้คุณสามารถเทรดไอเทมต่างๆได้ ที่สำคัญคราวนี้มาโดยต้นฉบับอย่าง Gravity สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่กับ Ragnarok Landverse เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ต้องบอกว่าไม่มีใครในวงการเกมไม่รู้จักแน่ๆฮะ ตอนนี้เขาเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อที่คุณจะได้รับของรางวัลก่อนเกมเปิดในเดือนสิงหาคมนี้ ระบบต่างๆภายในตัวเกมมีการปรับปรุงไปจากต้นฉบับเดิมอยู่เยอะเหมือนกันครับ โดยเฉพาะการเทรด การซื้อขายอุปกรณ์ต่างๆ และเรื่องของเหรียญโทเค็นที่เขาเริ่มมาใช้เทคโนโลยี Blockchain หรือที่ทุกคนเคยได้ยินมาในเรื่องของเกม Play to Earn แต่ Ragnarok ที่เราเคยเล่นกันมาครับ ส่วนใหญ่มีแต่เปเข้าสู่ตัวเกมใช่ไหมฮะ คลิปนี้ครับจะมาสรุปเรื่องของ Ragnarok Landverse ห้า หัวข้อด้วยกันครับ หนึ่ง ลิขสิทธิ์ที่ได้รับแท้หรือไม่ Ragnarok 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 เต็มไปหมดครับ หลังจากที่เกมเปิดออกมาราวๆ ยี่สิบ ปีก่อนหน้านี้ เรียกได้ว่ามีแล็กในหลากหลายเวอร์ชั่น ทั้งต้นฉบับของแท้ ทั้งการซื้อลิขสิทธิ์มาปรับปรุงใหม่ การออกเวอร์ชั่นต่างๆ และหลายๆตัวก็เป็นแล็กเถื่อนด้วยเนาะ จากในเว็บไซต์ของ Ragnarok Landverse ครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาทางด้านล่าง เราจะเห็นว่ามีโลโก้ของ Gravity Game Hub ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Gravity นั่นเอง และถ้าเราลองไปเปิดดูใน App Store เนาะ เกมที่ Gravity Game Hub ให้บริการอยู่ในปัจจุบันก็คือ Ragnarok Origin ครับ เพราะฉะนั้นถือว่า Ragnarok Landverse มีความเชื่อถือได้อยู่ ถ้าเขาไม่หลอกเราอะนะ สอง Ragnarok Landverse เล่นในแพลตฟอร์มไหน ตัวนี้เป็น Ragnarok ที่นำมาจากต้นฉบับดั้งเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ กราฟิกต่างๆ จากที่คุณได้เห็นตรงหน้าจอตรงนี้แล้ว ในตอนเริ่มต้นเปิดเกมครับ เขาจะเปิดให้บริการทาง พี ซี ในระบบ Windows ก่อนเนาะ ส่วนใครใช้ Mac โอ เอส ครับ ก็จำเป็นต้องใช้ตัว Apple Bootcamp หรือว่า Virtual Machine ต่างๆ ให้เปิดรันเกมสามารถเล่นไปได้ และต้องมีพื้นที่ในการเล่นเกม สิบ กิกขึ้นไปนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ การเล่นบนแท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือ ตัวนี้ปัจจุบันยังไม่มีการรองรับนะ ต้องไปดูกันอีกทีครับว่าในอนาคตเขาจะมีการเปิดโหมดในมือถือให้คุณสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า สาม ระบบต่างๆภายในตัวเกม ส่วนใหญ่ฮะก็เป็นเหมือนเกม Ragnarok ที่เราเคยเล่นกันมานั่นแหละครับ แต่จะมีส่วนที่เปลี่ยนไปบางตัวเนาะ ผมจะยกตัวอย่างมาให้คุณดูกันสักหน่อยครับ อย่างการตี monster ถ้าใครจำได้นะเวอร์ชั่นของ Ragnarok ต่างๆ เมื่อเราไปตีครับ monster ที่เราไปตีแล้วก็ตายมาจะ drop เป็นของต่างๆมา เป็นกิ่งไม้ เป็น feather บ้างนะฮะ และเอาไปเก็บเป็นเศษขยะ หรือว่าคุณไปขายทิ้งเป็นเศษเงินบ้าง แต่ในเวอร์ชั่นของ Landverse ครับ monster ที่เราไปตีจะ drop มาเป็นกล่องที่เรียกว่า Monster Loot Box ซึ่งกล่องตัวนี้ฮะจะ drop ตามเลเวลของ monster ยกตัวอย่างเช่นคุณไปตีโปริงใช่ไหมเลเวลไม่เยอะมากครับ กล่องที่คุณได้รับจะเป็นกล่องเลเวลต้นๆครับ เมื่อเรามาเปิดก็จะได้เงินจำนวนเล็กน้อยฮะ อาวุธก็จะได้อาวุธขั้นแรกๆ แต่เมื่อเราไปตี monster ที่เลเวลสูงมากขึ้น ระดับบอสขึ้นไป หรือ map ไกลๆมากขึ้น กล่องที่คุณได้รับก็จะได้กล่องเลเวลสูง และมีโอกาสได้รับของที่ดีมากขึ้นด้วยครับ ระบบต่อมาคือระบบ Stamina ครับ ที่นำมาปรับใช้สำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในตัวเกม จะมีการ reset ทุกวันครับ ค่า stamina นี้คุณจำเป็นต้องใช้ในระบบกิจกรรมต่างๆของตัวเกม ทั้งการขุดแร่ เปิดกล่องอ่ะกล่อง Monster Loot Box เมื่อกี้ต้องใช้ stamina ในการเปิดนะ และมันจะไป remit ในตัวแร่ของ Adamantite ที่เราจะทำเงินได้จากตัวเกมอีกส่วนหนึ่งครับ สำหรับการ regen stamina นอกจากการรอให้ผ่านไปในแต่ละวันแล้ว แล้วคุณไปติดต่อ เอ็น พี ซี เพื่อรับการฟื้นคืนจำนวน หนึ่งร้อย แต้ม แต่ถ้าคุณมี land อ่ะหรือว่าบ้านของเขา stamina ที่คุณได้รับครับ คุณสามารถไปนอนที่เตียงบน land หรือบ้านของคุณ เพื่อ regen ได้สูงถึง สามร้อย stamina ด้วยกันฮะ สี่ ระบบ Nft มีอะไรบ้าง อย่างแรกที่พูดไปแล้วนะก็คือส่วนของตัว land ครับ ถ้าใครมี land หรือว่าบ้าน ประโยชน์ขั้นแรกคือการฟื้น stamina ที่มากกว่าสายฟรี ผมบอกไปแล้วใช่ไหมสามร้อย แต้มเนาะ สายฟรีได้ หนึ่งร้อย ครับ ให้คุณสามารถใช้ stamina ตัวนี้แหละไปขุดแร่ทำเงินจากตัวเกมได้เยอะกว่าคนอื่น หรือจะปล่อยให้เช่าก็ได้ครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คุณสามารถทำรายได้จากตัวเกมได้ Nft ตัวต่อมาครับคืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราได้มาจากการ craft ภายในตัวเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ส่วนของการ์ด ของ skill ของอาวุธ หลังจากที่คุณได้ตัวอุปกรณ์มาครับ คุณสามารถนำมามิ้นท์ให้เป็น Nft และนำไปซื้อขายผ่านระบบ Marketplace ของตัวเกม ด้วยเหรียญโทเค็นของเกมนี้ครับ ข้อ ห้า หาเงินอย่างไรครับ <laughs> ในเมื่อเกมนี้เป็นลักษณะของ Play to Earn Play and Earn ใช่ไหม เราจะมาพูดคุยกันถึง Tokenomics ของตัวเกมครับ ระบบการหมุนเวียนของตัวเหรียญ ภายในเกมนี้ครับ เมื่อคุณเข้าไปเล่นแล้ว เกมจะให้เหรียญจริงๆในตัวเกมคือเหรียญเซนีครับ แต่เหรียญเซนีไม่ใช่โทเค็นที่คุณสามารถเทรดกับเพื่อนๆได้ภายในระบบตัวเกมนะ แต่ตัวเหรียญที่เกมนี้ใช้ครับ จะเป็นตัวแร่นั่นเอง คือ Adamantite ที่เราสามารถขุดมาจาก stamina ที่เราได้รับนั่นแหละ และคุณสามารถเอาตัวแร่นี้มามิ้นท์ออกเป็นเหรียญที่ชื่อว่าอดัมได้ครับ แร่ตัวนี้นอกจากการมิ้นท์ออกมาขายเป็นเหรียญแล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องนำไปใช้ในการตีบวก เสริมพลังอาวุธอุปกรณ์ และก็ craft ของต่างๆด้วย อีกทางการขุดแร่ไม่ใช่ง่ายๆนะ ไม่สามารถเปิดบอทแล้วขุดปล่อยไปเลยได้ครับ เพราะ map ที่คุณไปขุดจะเป็น map ที่สามารถ พี เค หรือว่าฆ่ากันได้ ใครที่ปล่อยบอทขุดไปก็ต้องระวังกันหน่อยเนาะ ที่สำคัญครับ โดนจำกัดจำนวนการขุดจากค่า stamina นั่นเอง ดังนั้นครับวิธีแรกที่คุณสามารถหาเงินได้ก็คือการขุดแร่และนำไปมิ้นเป็นเหรียญนำมาขายครับ วิธีที่สองคือการ craft ของในตลาดที่ผมพูดไปแล้วเนาะแต่แน่นอนการจะขายของได้ครับต้องเป็นของที่มีคุณภาพขึ้นมาหน่อยครับจากการล่า monster ระดับสูงๆไปเปิดกล่องมาซึ่งใช้ stamina อีกนั่นแหละ และการซื้อขายตรงนี้ครับจะใช้เหรียญอีกสกุลหนึ่งที่ชื่อว่าไอออนเป็นเหรียญของตัวแพลตฟอร์มของเขาที่ชื่อว่า Max Ion เนาะ เพราะฉะนั้นเหรียญหลักๆของเกมนี้มีสองตัวนะครับคือเหรียญอดัมจากแร่ Adamantite และเหรียญไอออนครับ วิธีสามที่เราสามารถทำเงินได้ก็คือการปล่อยเช่า land ครับ เพราะฉะนั้นสำหรับสายฟรีที่อยากเล่นเกมนี้และหาเงินผมแนะนำให้คุณเข้าไป up level ขุดแร่ craft ของนำของมาขายน่าจะเป็นวิธีที่สายฟรีสามารถทำได้ดีที่สุดครับแต่จะถูกจำกัดด้วยระบบ stamina อีกด้วย ซึ่งหากคุณไปขุดแร่โดยใช้ stamina ทั้งวันแล้วครับการเปิดกล่องจาก monster เพื่อหาเงิน zeny หาอุปกรณ์ต่างๆไป up level ตัวละคร ก็จะทำได้ยากลำบากมากขึ้นครับ ส่วนสายขยันตีบวกอุปกรณ์นำไปขายครับแน่นอนแร่ Adamantite อาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นครับการซื้อขายแร่ในระบบก็จะเพิ่มจำนวนการใช้งานของตัวเหรียญอดัมไปอย่างอัตโนมัติครับ ใครที่สนใจจะเข้าไปลงทะเบียนเล่นเกมครับสามารถเข้าไปได้ผ่านเว็บไซต์ของเขาเนาะเดี๋ยวลิงก์ครับผมจะแปะไว้ทางใต้คลิปแล้วกันนะฮะ เมื่อเกมเปิดให้เล่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันอีกบ้างยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ